สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้รับชมช่องบ้านไอตะวันนะครับ เอามื้อนี้ ไอ้พอดีหมอเพิ่นมาผ่าไอ้ดากงัวน้อยนะครับ ของไอ้หน้าแดงนะครับ ที่ผมเคยถ่ายลงคลิปไปแล้วนะครับ ว่าไอ้มันบ่มีหูดากนะครับ มันเป็นสัตว์พิการนะครับเนาะ เพิ่นพอดีมันก็อยู่ได้เดือนกว่าแล้ว แต่ว่าเพิ่นว่ามันขี้มันแข็งเนาะครับ มันก็ออกยากก่อนปกติเนี่ยนะครับ ปกติมันออกมาทางช่องไอ้ปากไอ้ช่องคลอดเพิ่นได้เนาะครับ แต่เดี๋ยวนี้ขี้มันเป็นก้อนแข็งๆเนาะ ก็เลยได้นำหมอมาผ่าเนาะครับ ก็โดยเป็นหมอเจนนะครับ หมออยู่ที่เพิ่นมาผ่าแถวๆนี้แหละครับ ประจำนะครับ เดี๋ยวผมพาเบิ่ง เพิ่นผ่าใกล้สิแล้วล่ะ กำลังหยิบอยู่ ทีมงานผู้เพิ่นมาเบิ่ง กำลังหยิบอยู่นะครับ ก็สิภาพหวาดเสียวแน่เด้อครับ กำลังหยิบอยู่นะครับ โอ้ เราใกล้สิเซาแล้ว ใกล้สิขี้ออกดีแล้ว
การงานจังหวะ
มาเจาะหูใหม่นะครับ เจาะให้มันบ่ต้องไปออกนำกันกับอันนั้นมันแหละ
ไม้นี่ครับ บ่ตัดก็สิอยู่ที่สิตลอดเลย ถ้าแผลมันเริ่มดีจะค่อยตัดสิบ่
ถ้ามันติดกันอยู่แล้ว เพราะว่าลำไส้กับหนังมันจะติดกันยากหน่อย เพราะว่ามันเป็น
ใช้เวลา
มันอวัยวะมันคนละอย่างกัน
กระป๋องยัง
ลุงได้เข้าไปฟาร์มเล็กไหม
ฮะ
จะได้เข้าไฟเล็กไหม
ไม่ได้เข้าครับ
วันไหนจะไป
จะฝากอะไรว่ามาเลย
ฝากยา มันสั่งยา มันสั่งยา
เดี๋ยวเย็นนี้มันก็เจอผมอยู่แล้ว
มีทั้งพี่บ่าว พี่แหล่ แล้วก็ไอ้เล็ก
ได้ จัดให้
กำลังก็พอ ขี้ก้อนยางแข็ง
ตาบ่าวเสียตังค์ซื้อยาด้วยเหรอ
มันยังไม่จ่ายเลย
เฮ้ย ตาบ่าวแกใช้ของฟรี แกไม่เคยเสียตังค์ ไอ้นนท์บ่นอยู่วันนั้นนั่งกินเบียร์กัน เอาน้ำ
พุ่งเอา
ถ้าปวดคือส่งมาเลยเนาะ
ดวง เอาขี้ออกครับ ขี้ออก
คือมันต้องมาใกล้ๆก่อนนะ
อ๋อ
มันถึงจะพุ่งออก มันเบ่ง
เบ่งออกมาเรื่อยๆเนาะ ผ่าตัด เจาะรูทวารใหม่ครับเจาะหูดากใหม่ มันออกมานำช่องคลอดมันน่ะมันก็ออกบ่ค่อยสะดวกเนาะเลยนำหมอมาผ่าเนาะ ตอนเป็นกินนมน้ำเหลืองกินนมอยู่นั่นมันก็บ่ปานใดมันก็ออกถ่ายออกนำกันได้บัดเดี๋ยวนี้มันกินยาได้เนาะ
เอาเนี่ย
พอได้กินยาหลายแล้วมันก็กลายเป็นว่าบ่ค่อยสะดวกหูมันน้อย จอใหม่นะครับโอ้
แน่อย่าซื้อ
เจ็บเนี่ย
เป็นแน่เนี่ยบ่ได้ดอก
ดินทวดๆเลยติ
อืม
ดูแม่มันกินหญ้าเฉยเลย แต่ว่าในคอกมันไม่ได้นะ ถ้าวัวปล่อยนี่ไม่ได้นะ ปล่อยกลางทุ่งให้มันคลอดเองกลางทุ่ง มีอยู่ฝูงหนึ่งที่อยู่ ไอ้หน้าทุ่งไก่
ขี่ออกมาหลายแล้วมีแต่ก้อนคอลอเคเลย
อืม
เนี่ยก็พยายามล้างแผลแล้วก็เอาถุงมือ
ลวงสินะครับ
พยายามอย่าให้มันตันไง
หันมันเบ่งยากก็เอา ถุงมือเอามือล้วงซอยนำ มันบ่ทันสะดวกปานใดดอก ทั่วเทื่อพวกขี้ที่มันตกค้างอยู่มันซุมมันแก่นๆน่ะมันอาจสิโดนนี่เด้
นะเบ่งดิออกไหม
มันขี้มัน
เบ่งเจ็บมันเจ็บ
แก่นมันไอ้มันแก่นมันเบ่งยากๆมาจากมื้อแล้วเนี่ย
เออ
ประมาณจักมื้อแล้ว
โอ้เป็นอาทิตย์แล้ว
โอ้ยเป็นอาทิตย์แล้วที่มันเบ่งยากๆเนี่ยนะ
เออ
อ๋อเฉพาะมันเป็นก้อนแข็งๆหลายแห่ง
นี่แหละมันขึ้นเบ่งอยู่กินข้าวอยู่กับมาซองเบิ่ง สวดทะลุก็ไปบีบ บางทีก็แตกบางทีมันแกนกับบีบก็ลุกเข้าไป
ฉีดแอลกอฮอล์ล้างแผล นะครับหมอ นายแพทย์ ครับสัตวแพทย์เพิ่นมาผ่า หมอเจน นะครับกองเชียร์ นะครับ โต๊ะ เรียบร้อย ใส่ยา ฉีดยาแก้อักเสบ
เจ็บก่อนมันเตะกล้อง
เสียหายหลายแสนเลย ชุดสนามนะครับ มัดคาอย่างดีเลยครับ เนาะ มีหูดากเป็นส่วนตัวแล้วบ้าน มัดแน่นโพดเนาะ
เสือกหนุนเลย
เกียร์สิ ยันคน ถีบคนเลย
นักเลงพอเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง
พาซอยอะไรนี่มันยันคนเสืออยู่ที่ <coughs> เรียบร้อยแล้ว ลูกมา เอา
โอ้ย
ใจเย็นใจเย็น ลุกขึ้นลุก โอ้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  แล่นไปเลยปะ หาย
ไม่ซึมยา
บริว่างยาสลบมัน <laughs> ฉีดยาซ่าซื้อแล่นเข้าไปข้างในเลยครับ หาย ยา
ค่าผ่า2,000ครับ
หมอเจน หมอ สัตวแพทย์นะครับเพิ่น พาเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังเอายาให้เจ้าของงัวนะครับน้าแดงเพิ่นเอาไปไว้ใส่แผลให้มัน พวกยา กันแมลงวันนะครับกันหนอนกันหยัง ถอดชุด นี้ออกนะครับ
แล้วเคสต่อไปเป็นไรหมอ
ใส่เลือด
ไปพาใส่เลื่อนอีกไปพาอยู่ไสก่อนครับเนี่ย
สนมนาดีสนม
สนม
อำเภอสนมไปพาใส่เลื่อนอีกครับมื้อนี้
บ้านนาดี
มื้อนี้จักเคสละมื้อนี้
อันนี้ตัวที่สี่ครับเดี๋ยวไปตัวที่ห้าแล้ว
วันนี้ตัวที่สี่ตัวนี้ตัวที่สี่แล้ววันนี้ห้าตัวโอ้พางานพาล้วนๆ ไอ้
เก้าอี้ผมอยู่ไหน
นี่อยู่ข้างใน
ตัวตั้งหลาย
งานผ่าล้วนๆครับหมอเพิ่น
มันต้องเรียงไว้เวลาเราเก็บของเนี่ย มันต้องเรียงไว้ก่อน ผมนี่คนหนึ่ง
หมอเจนไอ้ผ้าไอ้ขาทกนี่ราคาเท่าไหร่ครับประมาณเท่าไหร่
มันแล้วแต่ระยะทางครับ เริ่มต้นที่1,500ข้างละ1,500
ขาทกนี่ข้างละ1,500เด้อครับพี่น้องผู้
เริ่มต้นนะเริ่มต้น
เริ่มต้นนะครับแต่ว่าหัน
ถ้าไกลถ้าไกล อย่างไกลก็ถึง
ไกลอาจจะ 2,000 500
ตามระยะทางเนาะครับ <laughs> ตามระยะทาง จากบ้านเพิ่นเนาะครับพ่อพี่น้องก็หันผู้ใดสนใจก็จังค่อยโทรสอบถามเพิ่นนะครับเดี๋ยวจะเอาเบอร์โทรลงให้นำอยู่ เจอเคสหนักๆเนาะครับรักษางัวป่วยงัวหยังนี่ก็ เพิ่น เป็นหมอ
ฝาไว้อย่างนี้ทั้งหมดก็ได้ให้เขาไปแบ่งกันเอง
นะครับหมอเจนเพิ่น
งวดเมื่อวันศุกร์ผมซัดมา40 โล
อะไร
นมไอ้เล็ก
อ๋อ
เกือบหมด
หมอขอบคุณครับอ๋อ
เนี่ยเด็ดงวดหน้าผมซัดหมดเลย
เอาหมอ
ถ้าไอ้ไก่งวงได้เอามาไหมสรุป
ไก่งวเอามาแค่3 ตัวของไอ้นนท์ของผม
บอก
เอาหมอเจนเอาบอกเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรลงจะไหนนะครับ
เอาเบอร์085ครับ
เบอร์โทร085ครับ
805
805
2643
2643นะครับเอาผู้ใดงัวมีปัญหาป่วยจังใดก็
อันนี้ของไอ้นนท์เหรอ
ของพี่บ่าว
โทรหาเพิ่นได้เนาะครับเขต
ของพี่บ่าวใช่ไหม
บุรีรัมย์สุรินทร์
ของ
ร้อยเอ็ดศรีสะเกษเนาะครับก็เพิ่
หมอน้ำ
นสิ บ้านเพิ่นอยู่แถวไอ้
เอาตรงน้ำนั่น
ชุมพลเนาะครับแล้วก็แต่ว่าเพิ่นเปิดคลินิกอยู่
น้ำบ่ ไม่ลิตร
ไอ้สุรินทร์เนาะครับไอ้เจนขวัญรักษาสัตว์เนาะครับเนาะ เพิ่นเป็น หมอนะครับ
อันไหนคลินิกเมียเรา
เอาเราก็เฮ็ดนำกันนั่นละ
บอเขาแยกกันนี่ไปเซาบ้านเขาอยู่ซื่อ
จักแล้ว เห็นซื้อมีเจนนำเนาะ
ๆบออันไหนไปเซาบ้านเขาอยู่ว่าให้
อ๋อเป็นผู้อาศัยบ่
หัวใส่
เอานะครับ
บ่ได้
หมอมือ นี่นะครับ
มันขี้ได้ปกติก็ไม่น่ามีปัญหา
เอาคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยครับเด้อช่องบ้านไอตะวัน
มันถ้ามันขี้ไม่ออกก็ ช่วยหน่อยนะผู้สวนนะครับ
ก็มาถ่ายให้เบิ่งเนาะครับเพิ่นพาไอ้ดากงัวเนาะครับเนาะเอา
ปกติมันก็เดินขาอย่างนี้เหรอครับเนี่ยเพราะว่าพัฒนาการของเส้นประสาททั้งหมดมา
มันสิยาวเนาะครับเอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยครับเด้อช่องบ้านไอตะวันสวัสดีครับ
คือ เส้นประสาทสันหลังใช่ไหมพอมันมาปุ๊บมัน